พร้อมกับทีมงานยูทูบเบอร์ วันนี้มาวันนี้ไลฟ์สดนะครับออกทั่วโลกดังนั้นพี่น้องวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้โอกาสได้ต้อนรับท่านนะครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญพี่น้องบ้านคุยค้อปรบมือต้อนรับลุงพลหน่อยครับ ครับและในโอกาสนี้จะให้ลุงพลได้พบกับพี่น้องได้พูดคุยกับพี่น้องมีความในใจอะไรที่จะเอามาฝากพี่น้องก็ขอเชิญคุณลุงพลครับ ไอ้ละป้าแตนไม่ใช่ละ
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ได้มอบน้ำดื่มแล้วก็ ของช่วยเหลือทุกอย่างที่เรามีนะครับตามกำลังที่เรามีได้นะครับ วันนี้ลุงพลได้นำสิ่งของนะครับมามอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ วันนี้เราก็เดินทางตั้งแต่เช้านะครับจนบ่ายแล้วนะครับเราก็ยังทำภารกิจนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบตามกำหนดเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณชาวบ้านทุกท่านนะครับที่ได้มาให้การต้อนรับนะครับลุงพลป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับที่มาด้วยกันนะครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะวันนี้
สำหรับคนเองนะครับ ก็ มีความรู้สึก มีความสุขทุกครั้งที่ได้มีโอกาสทำดีนะครับก็ขอบคุณทาง ท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ ผู้นำชุมชนนะครับที่ได้นำชาวบ้านมารอให้การต้อนรับนะครับกับทีมงานทุกๆคนนะครับลุงพลป้าแตนก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ต่อไปนะครับอย่าท้อนะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
เอา พวกเรา พวกเรามารับนะครับตัวแทนมารับเอายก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 ไม่เอาเอายก ครับเอาไอ้แพมเพิร์สกับนมนะครับเอารับเลยรับเลยครับรับรับเลยตัวแทนรับเลยไม่เป็นไรเอาเอาของแม่ก็ได้ของเพื่อนเนี่ยเอใบก็แม่ถือเลยมากของแม่ของแม่ครับโอเคโอเคโอเคเออ เออ เอาเอาจากตอนมาลุงพลเออพี่น้อง
สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะสัญญาณไม่ดี
เอฟ ซี มาหลายไปเอาทอนเดียวก็พอ ครับครับครับเอาทอนเดียวก็ได้หรอก ครับโอเคนะเอาปรบมือครับขอบคุณท่านลุงพล ลุงพลเอาทอนเดียวก็ได้ก็ได้เป็นยาใจพี่น้องครับป้าแตนเอารับป้าแตน เอาเอาเปิดเพลงคืนถอยลงมาใกล้เลยฟังกันครับ
ขอถ่ายรูปจักหน่อยนะคะ
พี่ระบอก
พี่จะบอก
ขอถ่ายรูปน้ำจักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองสดเองไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดผมจะลองเอง ไม่ต้องเปิด
อ้าว ปรบมือกันเลยนะครับ อ้าวฟังเพลงจากลุงพลครับปรบมือพวกเราก็ปรบมือจังหวะอ่าไปเลาะกัน
อาจจะเป็นเพลงซ่านะครับเนาะเป็นเพลงบทเพลงที่ ผมได้ มีไว้ในช่อง YouTube นะครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับเป็นสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะครับเป็นภาษาคำร้องนะครับ สักท่อนหนึ่งเนาะให้ได้ฟังกันครับ
เอาท่อนเดียวครับท่อนเดียว
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน
หมุนบ่อยมาก
ขอบคุณสวรรค์
ยังไงไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ
ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยหักใคร ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอเจ้าได้มา รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อายขอ เด้อลา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ลุงเดินทางด้วยความปลอดภัย ครับก็ขอขอบคุณคุณลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านได้เดินทางกลับแล้วก็ไปเยียวยาพี่น้องต่ออีกสิบเอ็ดจุดครับของบ้านเราก็ขอขอบคุณท่านเดินทางปลอดภัยครับมีโชควาสนาพ้นภัย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สัญญาณเน็ตไม่โอเคเลยไม่ work เลย